ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมพ่อน้องอิมนะครับ วันนี้ มานาเช้าๆครับผมวันนี้มาติดเครื่องสูบน้ำครับผม พอดีปั่นนารอบสองไปแล้ว รอคาดแล้วก็หว่าน เห็นว่าน้ำมันเริ่มลดครับ ก็เลยต้องมาสูบน้ำใส่นาอีกนิดหน่อย ครับผม เดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไป ดูนากันครับผม ครับ ครับนี่ก็คันนาที่เราปั้นไว้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดีน้ำเริ่มลดครับเราต้องมาสูบน้ำใส่นาเพิ่มเติม ครับเดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไปดูเครื่องสูบน้ำครับ ครับบรรยากาศเช้าๆกับ นา ปั่นจากคลองครับผม ปั่นจากคลอง โดยเราจะใช้ เครื่องคูโบต้าครับปั่น จะให้ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับพาดูบริเวณรอบๆครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนายามเช้าๆครับ แต่นี่ก็แสงแดดเริ่ม จะสอดส่อง ออกมาบ้างแล้ว ครับ สังเกตว่าคันนาที่เราปั้นแล้ว สวยงามนะครับผม มีแต่ นาข้าวสองบิ้งนะครับ ที่น้ำ มีการ แห้ง คิดว่าน้ำคง ยังไม่อิ่มตัวครับ เดี๋ยวพ่อน้องเอ็มสูบใส่สักสองบิ้งก่อนครับผม ครับพ่อน้องเอ็มพามาดูคันนาครับที่ปั้นไว้ตอนนี้ยังไม่ แห้งดีครับ ก็คือยัง ใช้งานไม่ได้ยังเหยียบไม่ได้ครับ ต้องรอสัก 2-3 วันก่อนครับผม ครับ ชีวิตท้องไร่ท้องนา ของพ่อน้องอิม ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีครับผม ก็ อยู่กับครอบครัว หนีโควิดครับ ต้องเข้าไร่เข้าสวนเข้านา ปลดแมสบ้างครับ ใส่แมสตลอดเวลาคงไม่ไหว ครับดูบรรยากาศนารอบๆนะฮะ นี่เป็นการ เตรียม ทำนาปรังรอบสองนะครับ ก็ช่วงนี้ ต้องดูพยากรณ์อากาศ ตลอดครับผมว่าพายุจะเข้ามาช่วงไหน เรา จะหว่านได้ช่วงไหนบ้างครับ ยังไง พ่อน้องอิมฝากคลิป ช่องพ่อน้องอิมไว้ด้วยนะครับผมฝาก ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ